สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป.1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูนิ้งเหมือนเดิมในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้สรุปเกี่ยวกับเรื่องตัวเราไปแล้วนะคะ ก็คือ อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นทั้งอวัยวะภายในอวัยวะภายนอกนะคะ และก็ หน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ทั้งภายในและก็ภายนอกนั่นเองนะคะ แล้วก็การดูแลรักษาอวัยวะของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาต่อกันในเรื่องที่2ก็คือเรื่อง สัตว์และพืชน่ารู้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป้าหมายของเรื่องสัตว์และพืชน่ารู้ก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถบอกชื่อและก็บรรยายลักษณะของส่วนต่างๆของสัตว์และพืชได้นะคะ2ก็คือบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆของสัตว์และพืชได้นั่นเองนะคะนี่ก็คือเป้าหมายในการเรียนรู้ของเรื่องสัตว์และพืชน่ารู้นั่นเองนะคะเรามาต่อกันเลยนะคะว่าสัตว์และพืชเนี่ย มีอะไรบ้างอันดับแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างภายนอกของสัตว์นั่นเองนะคะ โครงสร้างภายนอกของสัตว์ก็คือนักเรียนเนี่ยสังเกตรอบๆตัวเราใช่ไหมคะก็จะพบสัตว์หลายๆชนิดที่อาศัยอยู่ซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของร่างกายคล้ายกับคนนั่นเองนะคะโดยโครงสร้างภายนอกของสัตว์ เนี่ยจะมีลักษณะและก็หน้าที่ต่างกันไปเพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ อย่าง ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมลองทำดูใช่ไหมคะก็คือให้นักเรียนเนี่ย โยงเส้นจับคู่ภาพอวัยวะของสัตว์กับชื่ออวัยวะ ให้สัมพันธ์กันนะคะเดี๋ยวนักเรียนก็กลับมาทำตอนที่นักเรียนฟังคลิปของครูจบแล้วนะคะก็คือหน้า 48 นั่นเองนะคะในกิจกรรมลองทำดูเรามาต่อกันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสัตว์ก็อย่างที่ครูบอกไปก็จะมีลักษณะ อวัยวะภายนอกเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับอวัยวะภายนอกของคนนั่นเองเช่นคนกับสัตว์ตามีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะนักเรียนจำได้ไหม ก็คือมีหน้าที่ไว้มองสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะต่อมาจมูกของคนมีหน้าที่ไว้ทำอะไรคะ มีหน้าที่ไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่นนั่นเองนะคะสัตว์ก็เหมือนกันนะคะมีหน้าที่ไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่นต่อมาปากมีหน้าที่ไว้กินอาหารแล้วก็ส่งเสียงร้อง อย่างคนก็มีปากไว้เคี้ยวกินอาหารหรือพูดส่วนสัตว์เนี่ยมีหน้าที่ของปากก็คือไว้กินอาหารแล้วก็ส่งเสียงร้องนั่นเองนะคะต่อมาหูของคนกับสัตว์ก็เหมือนกันก็คือมีหน้าที่ไว้ รับฟังเสียงต่างๆและสุดท้ายก็คือขาและเท้าก็มีหน้าที่ในการ เดินวิ่งและก็รับน้ำหนักตัวนั่นเองนะคะนักเรียนก็คงเข้าใจแล้วนะคะว่าสัตว์และ คนเนี่ยก็จะมีลักษณะ ของอวัยวะภายนอกเนี่ยคล้ายกันหรือเหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อมาซึ่งสัตว์รอบตัวเราอย่างที่ครูบอกไปก็มีหลายชนิดใช่ไหมคะซึ่งสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีอวัยวะภายนอกที่มีลักษณะและหน้าที่ต่างกันใช่ไหมคะเพื่อให้เหมาะสมกับการ ดำรงชีวิตอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่ต่างกันเช่นสัตว์ที่อยู่อาศัยบนบกอย่างเช่น สุนัขหรือแมวอย่างในรูปก็จะเป็นเสือใช่ไหมคะ อาศัยอยู่บนบกก็จะใช้ขาและก็เท้าสำหรับการเคลื่อนที่ส่วนสัตว์บางชนิดที่ไม่มีขาเช่นงูหรือไส้เดือนก็จะ ใช้กล้ามเนื้อลำตัวในการเคลื่อนที่นั่นเองอย่างสัตว์ที่อยู่บนบกอย่างที่ครูบอกก็คืออย่างในรูปก็เป็นเสือใช่ไหมคะเสือก็ใช้ขาและก็เท้าในการเคลื่อนที่บนบกนั่นเองนะคะ อย่างในรูปนักเรียนเห็นอะไรบ้างก็คือนกใช้ปีกในการบินในการเคลื่อนตัวของตัวเองนั่นเองนะคะต่อมาลิงก็จะใช้เท้าและก็หางช่วยในการเคลื่อนที่และก็ปีนป่ายต้นไม้นั่นเองนะคะส่วนสัตว์ที่อาศัยอยู่ ในน้ำอย่างเช่นปลา ก็จะใช้ครีบและหางในการทรงตัวและก็ว่ายน้ำนั่นเองนะคะและปลาเนี่ยใช้อะไรในการหายใจคะ ปลาใช้เหงือกในการหายใจนั่นเองนะคะเรามาต่อกันนะคะนักเรียนก็คงเข้าใจเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของอวัยวะของทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำหรือสัตว์ที่ไม่มีขานั่นเองนะคะ ว่ามีลักษณะมีอวัยวะส่วนใดในการเคลื่อนที่บ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดของเรื่องโครงสร้างภายนอกของสัตว์นั่นเองนะคะในหน้า54อย่างข้อ1 53นะคะอย่างข้อ1ก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำหมายเลขของอวัยวะของสัตว์เนี่ยมาเติมลงในช่องว่างด้านขวามือให้ถูกต้องนะคะนักเรียนก็สังเกตตัวเลขนะคะรูปที่1ต้องอยู่ในช่องไหนครูคิดว่านักเรียนก็คงจะทำกันได้นะคะต่อมาข้อที่2ก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อสัตว์และแหล่งที่อยู่ ของสัตว์นะคะโดยให้นักเรียนขีดเครื่องหมาย อวัยวะภายนอกที่สำรวจพบนะคะอย่างรูปแรก นักเรียนเห็นเป็นตัวอะไรคะรูปแรกยกตัวอย่างอย่างเช่นนักเรียนเห็นเป็นรูปนกใช่ไหมคะ สัตว์ชนิดนี้คือนกเนี่ยมีแหล่งที่อยู่อาศัยอยู่ในไหนนักเรียนก็เขียนลงไปแล้วก็นักเรียนก็สังเกตอวัยวะของรูปแรกก็คือนกใช่ไหมคะว่ามีอวัยวะส่วนใดบ้างนักเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกไปในตารางที่เขากำหนดมาให้เลยนะคะใน53ครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนก็คงจะทำกันได้นะคะในแบบ ซึ่ง งานในวันนี้นะคะก็ในคาบนี้ก็มีอยู่2หน้าก็คือหน้าที่เท่าไหร่คะจำได้ไหมคะก็คือกิจกรรมลองทำดูในหน้า48กับ แบบฝึกหัดใน เรื่องโครงสร้างภายนอกของ สัตว์ก็คือหน้า 53 นั่นเองนะคะ ก่อนที่วันนี้จะหมดคาบนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขกับการเรียนนะคะ แล้วเจอกัน เมื่อโรงเรียนเปิดนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพของตนเองกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ